สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จีออนก็จะมาสอนย้อมสีผมแบบสีฟ้าม่วงชมพูผสมผสานกันอย่างลงตัว แบบเหมือนกับมัดย้อมเลยเนาะก็คงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันทำยังไงงั้นก็ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันเลยดีกว่า หลังจากที่เราได้เลือกอวตารที่พร้อมสำหรับการจะย้อมสีผมแล้วก็ อย่างแรกเลยก็ไปที่เมนูทรงผมกันเลยล่ะครับ หลังจากที่เราได้เข้ามาสู่ในเมนูทรงผมก็ให้แนะนำนะครับว่า ควรเปลี่ยนสีผมเป็นสีขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม กดที่สีขาวเลยครับ หลังจากเปลี่ยนสีผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมสีคิ้วไม่รีเซ็ตไปด้วย เพราะเมื่อเราปรับแต่งสีผมเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปตามเองครับ แค่กดปุ่มเปลี่ยนสีอิสระนี้เลย หลังจากที่เราได้เข้ามาสู่หน้าเมนูนี้ แนะนำนะครับให้กดปุ่มแม่แบบแรกนะครับ เพื่อเป็นการเน้นย้ำนะครับว่าเราอยู่ในช่องนี้จริงๆหรือเปล่า ต่อมาก็ให้ทำการกดไปที่สีฟ้านะครับ หลังจากเลือกสีฟ้าได้แล้วก็ให้ทำการเลื่อนเจ้าลูกกลิ้งในแถบกลางนี้นะครับ ไปให้ได้ขนาดระหว่างสีชมพู โดยที่ไม่ต่ำกว่าสีแดง และไม่เลยหมุดแถบบนแล้วนะ ต่อมาก็ให้กดแม่แบบ 2 นี้เลยครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้ก็ให้กดสีม่วงนะครับ หลังจากกดสีม่วงเสร็จก็เลื่อนแถบบนนี้นะครับ ไปให้ได้ระยะตามที่เจียวได้ทำไว้นี้เลย จากนั้นก็เลื่อนแถบกลางไปให้สุด จากนั้นก็ให้เลื่อนแถบล่างไปในระหว่างขนานกับสีเขียวนะครับ คือไม่ต้องให้มันสุดแม็กนะครับ ให้เว้นช่องว่างมาสักเล็กน้อยประมาณนี้ละ จากนั้นก็ให้ถอยแถบบนนะครับ มาระหว่างสีม่วงและสีน้ำเงิน คือให้หมุดอยู่ระหว่างกลางนี่นะครับ ต่อมาก็ไปแม่แบบที่ 3 กันเลยดีกว่าละ หลังจากมาถึงแม่แบบที่ 3 ก็ให้ทำการกดเป็นสีม่วงก่อนเลยครับ ต่อมาก็เลื่อนแถบบนไปให้สุด และก็ตามด้วยแถบกลางเลื่อนไปให้สุดเช่นกัน และก็แถบล่างสุด ก็เลื่อนไปให้สุดเช่นกัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วล่ะครับ ในการทำสีผมมัดย้อมฟ้าม่วงชมพูสำหรับคนตาบอดสี ก็คงยังจะเห็นเฉดสีไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แล้วนะ แต่ถ้าเป็นอวตารผมยาวก็คงจะเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วล่ะ ฉากหลังของ Reality นี้ก็เข้ากับสีผมซะเหลือเกินเนาะว่าไหมล่ะ สงสัยจะเป็นโทนเดียวกัน ก็สำหรับคลิปนี้จีออนก็ขอให้ผู้ชมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยล่ะนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ฉันได้ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ ส่วนใครที่ดูคลิปจีออนแล้ว แต่ก็ยังทำตามที่จีออนสอนไปยังทำไม่ได้ หรือว่ายังย้อมสีผมตามในคลิปนี้ยังไม่เป็น ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ หากมีสีผมหรือสีม่านตาอะไรสุดสวยงามแล้วก็ ไว้มาพยายามไปด้วยกันนะ ก็ล่ะนะสำหรับคลิปนี้ฉันก็ขอไปก่อนละบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย